ในคดีของน้องชมพู่เนี่ยครับหลังจากที่น้องเขาเสียชีวิตเนี่ยนะฮะหลายฝ่ายก็ออกมา วิพากษ์วิจารณ์กันนะครับว่าตกลงแล้วเนี่ยน้องเขาเสียชีวิตเพราะอะไรนะครับบางคนก็บอกว่าได้ข่าวว่าวันที่เกิดเหตุเนี่ยไฟดับนะครับน่าจะเกิดจากการที่น้องชมพู่เนี่ยถูกไฟช็อตนะครับไฟทั้งหมู่บ้านก็เลยดับนะครับซึ่งเป็นความจริงหรือเปล่าตรงนี้ไม่ยืนยันนะครับแต่มีบุคคลคนหนึ่งเนี่ยเขาออกมานะครับบอกว่าน้องชมพู่เนี่ยนะครับน่าจะเสียชีวิตจากการถูกก้านมะยมฟาดนะครับอุ้ยฟังแล้วเป็นความเห็นที่แปลกมากนะครับผมฟังแล้วผมขำอ่ะนะครับผมนะเขาบอกว่าก้านมะยมฟาดเนี่ยดูจากร่องรอยเอ่อจากศพแล้วนะครับน่าจะเป็นเลือดคลั่งจากก้านมะยมฟาดนะครับแล้วก็วิเคราะห์เป็นตุเป็นตะเหมือนกับว่าตัวเองมีความรู้นะครับ เหมือนกับว่าตัวเองมีความรู้นะฮะ เออเขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันใหญ่เลยนะครับสุดท้ายก็เงียบไปนะครับเพราะว่าแต่ละฝ่ายเนี่ยเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับไม่มีใครเห็นด้วยเลยอ่ะนะสุดท้ายเขาก็เงียบไปเองนะครับก็มีคุณพ่อคุณแม่น้องชมพู่ก็บอกว่าไม่น่าเชื่อนะครับลุงพลป้าแตนก็บอกว่าไม่น่าเชื่อว่าน้องจะเสียชีวิตจากถูกก้านมะยมฟาดนะครับรวมทั้งความเห็นจากทางผู้เชี่ยวชาญนะครับเขาก็บอกว่าไม่น่าจะเป็นไปได้นะครับมีเขาคนเดียวแหละนะครับมีมีอยู่คนคนเดียวที่บอกว่าน่าจะเกิดจากก้านมะยมฟาดจนเสียชีวิตนะครับสุดท้ายก็เงียบไปนะฮะแล้วตอนนี้ไม่รู้ไปอยู่ไหนละนะฮะก้านมะยมเนี่ยนะครับเห็นบอกเจอหลักฐานใหม่นี่คือเจอก้านมะยมหรือเปล่านะครับผม ยังไม่จบแค่นั้นนะฮะ เขามาอีกนะครับมาอีกบอกว่าเออคดีของน้องชมพู่เนี่ยน่าจะเกิดจากขบวนการเหล็กไหลนะครับวงเงินสิบล้านบาทมั้งนะครับเท่าที่ตามข่าววงเงินสิบล้านบาทนะครับโอ้โหทำกันเป็นขบวนการนะครับเป็นแก๊งเหล็กไหลนะครับจริงๆแถวหมู่บ้านกกอกเนี่ยลุงพลเขาบอกว่าสามร้อยบาทขายเห็ดเนี่ยเขาอยู่ได้กันทั้งวันแล้วนะครับผมแค่สามร้อยบาทเขาก็อยู่ได้ทั้งวันแล้วนะฮะค่าจ้างมันคงไม่ถึงสิบล้านบาทหรอกนะครับไอ้ขบวนการเหล็กไหลอะไรทั้งหลายเนี่ยนะครับสุดท้ายก็เงียบไปอีกนะครับคือถ้าเป็นผมเนี่ยผมอายแล้วนะนะครับเออพูดไปทั้งก้านมะยมนะครับทั้งเหล็กไหลแล้วมันไม่ใช่ทั้งสองอันเนี่ยถ้าเป็นผมผมอายแล้วนะครับนะฮะแล้วก็ สุดท้ายมาลงที่ลุงพลป้าแตนนะครับแล้วผมก็อยากรู้ว่าไอ้ก้านมะยมที่เขาเคยพูดเนี่ยมันไปไหนแล้วนะครับหรือว่ามันเป็นหลักฐานใหม่ที่เขาบอกว่าเพิ่งได้หลักฐานใหม่มานะครับมันคือก้านมะยมหรือเปล่านะครับหรือว่าเป็นเอ่อเป็นเม็ดเหล็กไหลนะครับช่วยเอามามาให้ดูหน่อยได้ไหมอ่ะนะครับหรือว่าเดี๋ยววันที่ยี่สิบสามพฤศจิกาก็เดี๋ยวเอามาให้ดูหน่อยนะครับว่ามันเป็นอะไรนะฮะพยานหลักฐานใหม่เนี่ยเดี๋ยวจะดูบัญชีพยานว่ามีก้านมะยมหรือเปล่านะครับผมก็อยากรู้นะฮะว่าไอ้ก้านมะยมกับขบวนการเหล็กไหลนะครับวงเงินสิบล้านบาทเนี่ยฮะหรือว่าว่ามันมีบัญชีสิบล้านบาทนะครับก็อยากเห็นเหมือนกันนะนะฮะว่าพยานหลักฐานมันมันอยู่ไหนแล้วนะครับไอ้ที่เคยพูดไว้เนี่ยนะครับเกิดจากก้านมะยมฟาดเกิดจากขบวนการเหล็กไหลนะครับที่พูดพูดมาเนี่ยมันมีไหมนะครับผมอยากรู้นะครับก็คนที่รับชมข่าวสารนะครับก็วิเคราะห์เอาเองแล้วกันนะครับว่าใครเนี่ยนะครับมีความรู้นะครับใครไม่มีความรู้ใครโง่ใครฉลาดก็ดูกันเอาเองแล้วกันนะครับผมคงไม่มีอำนาจหรือว่าไม่มีสิทธิ์ที่จะไปตัดสินใครนะครับ